อยากใส่รองเท้าเสริมส้นแต่ไม่อยากเจ็บเท้าแนะนำแบรนด์นี้จ้าของ Camel ของแท้นะคุณแม่ รุ่นนี้สีดำนะคะสสูงอยู่ที่ประมาณเจ็ดเซนเลยนะ คืองานด้านในเนี่ย support เท้าเราดีมากใส่แล้วเนี่ยมันจะไม่กัดเท้านะคะ และก็พื้นด้านในก็เสริมนุ่มจริงๆนะคะ เรียกได้ว่าเธอใส่แล้วนุ่มสบายเท้าไม่กัดแล้วก็น้ำหนักคือไม่ได้หนักมากนะคะ ทรงสวยๆได้เท่ถ้าใครที่เป็นสายเท่แนะนำเลยสีดำกดไปได้เลย พื้นเนี่ยกันลื่นให้อย่างดีคุณแม่จะบอกว่าเนี่ยงานของ Camel มาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะคะ รุ่นเนี้ยมันจะเป็นทรงสปอร์ตหน่อย แต่ว่าบางสีนะคะมันจะไม่ได้แบบสปอร์ตมากนะ ใครชอบสีไหนกดได้เลย ส่วนตัวแซมีเป็นคู่ที่สองแล้ว ถ้าไม่ชอบจริงไม่ซื้อนะจ๊ะคุณแม่อ่ะงานตัวนี้จะเป็นผ้าตะข่ายระบายอากาศดีใส่แล้วเท้าไม่อับเนาะปกติเขาจะขายอยู่ที่ สามพัน ใครที่โชคดีเจอจังหวะที่ลดราคาพันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยแนะนำรีบเก็บได้เลยสีดำสวยมาก ก่อนหน้านี้มีสีเงินแล้วก็เอ้ยใส่สบายนะ ก็เลยไปกดสีดำมาอีกจ้ะนี่เห็นปะใส่แล้วไม่เจ็บเท้าแล้วก็ไม่เมื่อยไม่ปวดรองเท้าไม่ได้เขย่งมากนะคะ ถ้าใครกำลังหารองเท้าผ้าใบเสริมส้น แนะนำ Camel เลยไม่ผิดหวังเสียตังค์ไปแล้วคือสะใจมากคุณนามันสวยมันจึ้งมันเท่และก็มันใส่สบาย เดี๋ยวขึ้นตะกร้าไว้ให้อยากได้สีไหนรีบเก็บได้เลยจ้า